สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพระนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราอยู่ที่ตลาดน้อยอนุสาวรีย์นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศตลาดน้อยอนุสาวรีย์มีร้านอาหาร นะคะ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะบริเวณตลาดน้อยนะคะ แล้วเราเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ร้านอาหารตลาดน้อยน่ากินมากเลยนะคะเพื่อน ก็จะมีป้าเผือกอาหารทอดนะคะ ร้านแรกนะคะ อันนี้ก็คือตลาดน้อยอนุสาวรีย์นะคะ นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปเยี่ยมร้านป้าน้อยอีกรอบดีกว่า อันนี้ก็จะมีดอกไม้นะคะ
มาใกล้ๆเลยค่ะ
ป้าน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้หนูมา
ตะวันฉาย
เยี่ยมร้านอีกรอบนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะเศรษฐกิจช่วงนี้
ดีค่ะดี
ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ พอไปได้ไม่ถึงกับ
พอไปได้
ไม่ถึงกับแย่ค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นใช่ไหม อ่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างเนาะ
มากมาย
มากมายเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมมากมายเหมือนเดิม
นี่ค่ะก็ร้านป้าน้อยนะคะ ป้าน้อยข้าวแกงป้าน้อยอาหารไทยลาวนะคะก็จะมีเมนูหลากหลายเลยนะคะวันนี้เราก็มามีโอกาสมาเยี่ยมป้าน้อยอีกรอบนะคะ ก็ ปีหกหกเนาะเยี่ยมตั้งแต่ปีกายเลยเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็มาขอชมอีก อีกปี หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมนะเพื่อน
ค่ะสวยเหมือนเดิมค่ะ
สวยเหมือนเดิมอาหารก็
อร่อยเหมือนเดิม
คือมัน จะเบาบางลงแล้วแหละเพราะว่าสายแล้วนะคะวันนี้เรามาสายนะคะ ก็มาได้เลยนะคะข้าวราดแกงป้าน้อยสามสิบสามสิบห้าสี่สิบมีให้นั่งทานด้วยนะคะเพื่อน
ฮัลโหล say hello เลย Say hello.
<laughs> นะคะ
หลากหลายเมนูค่ะ แวะเข้ามาได้นะคะ
มาเลยที่ตลาดน้อยอนุสาวรีย์นะคะเพื่อนๆ
ทำความสะอาดให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเราให้ดูเมนูวันนี้ วันนี้ป้าน้อยเชียร์อะไรมากมากที่สุดคะ
เชียร์ทุกเมนูเลยค่ะ วันนี้ก็มีแกงส้ม แล้วก็มี
วันนี้มีแกงส้ม
แกงส้มใส่เนื้อปลาทู
อือหือ
มีพะแนงหมู มีต้มปลา
ก็
มีอ่าต้มมะระ มีจับฉ่ายค่ะ มีพะโล้หลากหลายเมนูมากเลย
อ่าหลายเมนูยังตักที่ราคา
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะคะเพื่อน
ป้าน้อยขายคนขายสี่สิบบาททุกเมนูเลยนะคะ
อืม ทุกเมนูสี่สิบบาทเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็มาได้ที่ครัวป้าน้อยอาหารไทยลาวนะคะอยู่ตลาดอนุสาวรีย์นะคะเพื่อนก็จะมีหลากหลายร้านนะคะให้ท่านได้เลือกแต่ถ้าจะเป็นอาหารถุงข้าวแกงก็จะเป็นของร้านป้าน้อยนะคะอร่อยทุกเมนูนะคะก็มาแวะได้เลย นะคะ ก็จะมีหรือชอบที่จะเรา บูชาแล้วก็ไปเลือกได้นะคะไป ของ บนของบูชานะคะ องค์สมเด็จพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะพ่อเมืองสุรินทร์ของเรานะคะก็จะมี ให้บูชานะคะแก้บนนะคะมีชุดแก้บนเลยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรา ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
เนี่ยค่ะ
ชุดเท่าไหร่เอ่ย
ขอพรค่ะ
ชุดขอพรอ่ะ
จ้ะ ขอพรนะคะชุดบนก็มีค่ะ
ข้างข้างบนนี่ชุดขอพรใช่ไหมคะ
จ้ะขอพรค่ะ
ขอพร
จ้ะอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้มัดทำใหม่ๆสดๆไม่มีของเวียนค่ะ
อืม ไม่มีของเวียนเนาะทำใหม่สดๆเลยนะคะ
จ้า จ้า มัดเองจ้ะ
มัดเองทำเองเนาะ
จ้ะมัดเองทำเองจ้า ร้านนี้โดยตรงเลยจ้ะเนี่ยค่ะร้านหลานตาจางวางจ้ะ
หลานตาจังวาง
จ้ามีราคาดังต่อไปนี้จ้ะ
นะคะ ค่ะชุดละเก้าสิบเก้าบาท
เริ่มต้นที่ชุดละเก้าสิบเก้า
เริ่มต้น ก็ที่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ มาได้นะคะ
คุณขอขอพรอะไรมีหมดค่ะ
อือหือ
รูปปั้นช้างตัวเล็กตัวใหญ่หลายราคาเลยค่ะ
อ๋อค่ะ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 
อันนี้ชุดบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะชุดบนขอโชคขอลาภขอลูกขอไปเรียนต่อขอ
อืม อืมอืม
ได้หมดค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะป้าน้อยขายดีๆเฮงๆนะคะป้าน้อย
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแวะมาเยี่ยมเยียนที่แวะมาเยี่ยมเยียนขอบคุณบ้างนะคะ
ค่ะ โอเคนะคะ ร้านป้าน้อยก็จะมีขนมนะคะเพื่อนขนมไทยนะคะขนมกล้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมมีผัดมีแกงนะคะให้เราได้เลือกนะ หลายอย่างเลยนะเพื่อนสี นี่คือบรรยากาศตลาดน้อยนะคะ มีอาหารร้านข้าวแกงยายบัวสามสิบสี่สิบนะคะ ขออนุญาตในด้วยจ้า อันนี้ก็มาร้านนี้นะคะ <laughs> ขออนุญาตในด้วยลูก
ค่ะได้จ้ะ
ค่ะมาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ ก็จะมีสองร้านติดกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านข้าวแกงยายบัวนะคะ ก็จะมีอาหารชุดละ
จ้า
นะคะเพื่อน
สบายหน่อย
สวัสดีค่ะค่ะ นะคะก็น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนที่ นะคะ วันนี้เรามาเกือบวายแล้วนะคะเพราะว่าเรามาสาย ก็มีสองร้านนะคะร้านป้าน้อยกับมาร้านไหนก็ได้นะคะเพื่อนสี่เลือกได้เลยตามชอบใจนะคะชอบเมนูไหนก็เลือกได้เลยนะคะ อืม ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารทอดนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นแกงนะคะแกงก็จะมีสองร้านนะคะมีของหวานนะคะมีขนม ก็ถ้าวันพระก็จะมีดอกไม้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมตลาดน้อยนะคะตลาดน้อยอนุสาวรีย์เดี๋ยวเราจะมาเก็บบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะเพื่อนเย็นๆก็จะมี ร้านเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาเก็บ ตอนเย็นดูนะคะ ถ่ายตอนเช้าให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกแรงขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งใดสมความว่าปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไป เยี่ยมไปทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ